นิทานสองภาษาเรื่อง เจ้าโย่งคอยาว
In every nice day, herds of animals come out around the field.
เช้าวันนี้อากาศแจ่มใส ฝูงสัตว์พากันออกมาเที่ยวเล่นกลางทุ่งหญ้า นี่ ฉันจะนับแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฉันจะหาแล้วนะ เอ๊ะ อยู่ไหนกันนะ จ๊ะเอ๊ะ ฉันเจอเธอแล้วเจ้าม้าลาย ฮี โอ๊ย ไม่สนุกเลยอะ ยังไม่ได้ซ่อนหาเลยอะ เจอแล้วอะ โอ้ อะไรอะ
ใช่ใช่ไม่สนุกเลยเจอแล้วเร็ว
โอ้ อะไรก็ไม่รู้อะใช่ใช่ใช่ไปเถอะพวกเรา ไปเล่นที่อื่นดีกว่า เล่นกับเจ้าโย่งไม่หนุกเลยอะ
ไปกันดีกว่าปั๊บ
ไปอะไปเถอะไปเถอะ ไปเถอะ
What's happening? Why are you crying?
เป็นอะไรล่ะลูก ทำไมมายืนร้องไห้อยู่คนเดียวล่ะจ๊ะ
Anybody wants to play with me? 'Cause I always win, even hide and seek and also chase prey. Yong lowers her neck down to the ground when her feels unsatisfied get worried.
ไม่มีใครอยากเล่นกับหนูเลย เล่นซ่อนแอบ หนูก็หาพวกเขาเจอ วิ่งไล่จับ หนูก็ชนะอยู่เรื่อย เจ้าโย่งยืดคอลงมาต่ำเกือบติดพื้น เขามักแสดงอาการอย่างนี้ เวลาไม่พอใจหรือหงุดหงิด
Oh, my daughter, it doesn't matter. Everyone has his or her own good point. Your very long neck help you obviously finding out the enemies far away. Oh, really?
โถโถลูก จะเป็นไรไปล่ะจ๊ะ ใครๆ ต่างก็มีความพิเศษ มีทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยกันทั้งนั้น คอยาวๆของลูกก็ทำให้ลูกมองเห็นศัตรู อย่างเสือดาวและสิงโตได้ในระยะไกลๆยังไงล่ะจ๊ะ อ๋อ จริงเหรอคะแม่
Yong raised her neck up in the air. This symptom show that she's feel good.
เจ้าโย่งเชิดคอให้สูงที่สุด ชูจมูกขึ้นเหนืออากาศ เขามักแสดงอาการอย่างนี้ เวลาอารมณ์ดี
Why I have a very long neck like this? Not same as my friends.
แล้วทำไมหนูถึงมีคอยาวเฟื้อยล่ะคะ คอของเพื่อนๆไม่เห็นยาวกันเลย
Back in history, our family has both short and long neck.
เมื่อก่อนครอบครัวเราก็เคยมีทั้งคอสั้นและคอยาวนะ
Oh, really?
อะจริงเหรอคะแม่
Yong once only realized that giraffe belongs to the highest animal in the world, and its height would reach to 18 feet when it turned major, but never knew short-necked giraffe.
เจ้าโย่งเคยรู้แค่ว่า ยีราฟเป็นสัตว์บกที่สูงที่สุดในโลก และเมื่อเขาตัวโตเท่าแม่ จะมีความสูงถึง 18 ฟุตเลยทีเดียว แต่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ในโลกใบนี้ยังมียีราฟคอสั้นอีกด้วย
So, why we gotten so long neck?
เอ๊ะ แล้วทำไมพวกเราถึงต้องมีคอยาวเฟื้อยกว่าใครด้วยล่ะคะ
Because we are socially living in herd. Also, we are all snatching for having food. Anyone who is taller would be getting more food than shorter.
เพราะพวกเราชอบอยู่รวมกับสัตว์อื่นเป็นฝูง และยังแย่งกันกินพืชเป็นอาหารนะสิ ใครตัวสูงกว่าก็จะได้กินอาหารจำนวนมากกว่าสัตว์ตัวเล็กที่เอื้อมไม่ถึงยังไงล่ะจ๊ะ
Why, certainly, there is no short neck and middle long neck giraffe.
เอ๊ะ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ถึงไม่มียีราฟคอสั้นกับยีราฟคอปานกลางแล้วล่ะคะ
Because we have a lot of food, anyone shorter would hardly find food, then they disappear one by one. Finally, only long-necked giraffe exist, having very tall trees, live without any vice.
เพราะพวกเรากินเก่งมาก ตัวที่คอสั้นไม่มีอาหารกิน ก็จะค่อยๆหายแวบไปทีละตัว ทีละตัว ในที่สุดจึงเหลือแต่ยีราฟที่คอยาวเฟื้อย กินอาหารจากต้นไม้สูงๆ โดยไม่ต้องแย่งกับใครยังไงล่ะจ๊ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
But I am so shy. They are always mocking me long neck.
แต่ว่าหนูอายเพื่อนนี่คะ พวกนั้นน่ะชอบล้อที่หนูคอยาว
A sentence in the field, Mother Giraffe yelled out loud to her friends.
ทันใดนั้นเอง แม่ยีราฟตะโกนร้องบอกเพื่อนๆกลางทุ่งหญ้า
Oh gosh! Run away! Leopard is coming!
อ้อแย่แล้วแย่แล้วหนีแล้วพวกเรา เจ้าเสือดาวกำลังมาทางนี้
Help me! Anyone can help! One of my children gone!
ช่วยด้วยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที เจ้าลายลูกฉันหายไปหนึ่งตัว
Mother Zebra outcries. All mothers are together lady count their children. They are complete, then finding out the place to hide. Oh no! Unaccepted is happened. In the wide field, there is a little zebra running, standing alone with fear.
แม่ม้าลายร้องเสียงหลง แม่ทุกตัวต่างพร้อมใจกันหันมานับลูกของตัวเอง เมื่ออยู่ครบจึงพากันมองจากที่ซ่อนออกไปที่ทุ่งหญ้า แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ที่ทุ่งกว้างแห่งนั้น มีลูกม้าลายตัวหนึ่งวิ่งไม่ทันเพื่อน ยืนตัวสั่นด้วยความกลัว
Brave Mother Giraffe leaped out from the hiding place to save a little zebra's life. She used her long neck hitting at the leopard's back.
แม่ยีราฟผู้กล้าหาญวิ่งออกจากที่ซ่อนตัวไปช่วยลูกม้าน้อย โดยใช้กำลังของคอยาวๆที่แข็งแรง เหวี่ยงฟาดหลังเสือดาวไปอย่างแรง แม่ยีราฟดุลหลังม้าลายตัวน้อย ให้วิ่งหนีไปยังที่ซ่อนตัว ขอบใจมากนะแม่โย่ง ขอบใจที่เธอช่วยลูกของฉัน บรรดาสัตว์ทั้งหลาย ต่างยกย่องในความกล้าหาญของแม่ยีราฟกันยกใหญ่ โอ้แม่โย่งสุดยอดไปเลยอะ
เจ้าเก่งจริงๆเลย
ใช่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  เช้าวันนี้อากาศแจ่มใส ฝูงสัตว์พากันออกมาเที่ยวเล่นกลางทุ่งหญ้า ไม่มีใครไล่เจ้าโย่งจากกลุ่มอีกแล้ว เด็กๆเข้าใจเหตุผลของการอยู่ร่วมกันแล้ว และเข้าใจแล้วว่าทำไมธรรมชาติถึงสร้างความพิเศษมาให้กับยีราฟต้องมีคอยาว ต่อไปนี้พวกเราจะไม่ไล่เธอออกจากกลุ่มอีกแล้วล่ะ เวลาที่เล่นกันเพลินๆจะได้มีเธอคอยชะเง้อมองระวังภัยให้พวกเรา แล้วฉันอาจจะขอแบ่งใบไม้จากต้นสูงๆของนายสักหน่อยนะ เบื่อต้นหญ้าเต็มทีแล้วล่ะ
Yong now loves her long neck most in the world.
เจ้าโย่งยิ้มกับตัวเองอย่างภาคภูมิใจ เมื่อนึกถึงคำที่แม่เคยบอกว่า ใครๆ ต่างก็มีความพิเศษ มีข้อดีและข้อเสียด้วยกันทั้งนั้น เจ้าโย่งรักคอยาวๆของตัวเองที่สุดในโลกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกคนล้วนแต่มีความพิเศษ เราควรภูมิใจในสิ่งที่เรามีนะจ๊ะเด็กๆ
มองดูฉันให้ดีสิ มองดูฉันให้ดีสิ ฉันนี้เป็นคนพิเศษ มองดูฉันให้ดีสิ มองดูฉันให้ดีสิ ฉันนี้เป็นคนพิเศษ